สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมก็พบตามสัญญานะครับจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมคลิปที่แล้วก็ดูโอ้โหเครื่องบินนะครับแปลงร่าง 3 รูปแบบแล้วก็คลิปก่อนนู้นก็ได้ดูนะครับเป็นหุ่นจาก Beast Machine นะครับซึ่งก็แปลงร่างได้ 5 รูปแบบก็เป็นยานพาหนะแปลกๆนะครับผมครั้งนี้ผมก็เลยต้องไปหายานพาหนะแปลกๆนะครับแล้วก็แพ็คแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นดูบนแพ็คนะครับบนแพ็คนะครับว่ามีข้อความอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้จะเขียนว่า Beast Wars เห็นไหมครับผมเป็น Beast War นะครับผมนี่ก็แพ็คแปลกดีนะครับแต่ว่าผมดูในเรื่องของ Transformer Beast War มันไม่หุ่นตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้ก็จะมาจากเรื่อง Beast Machine นะก็เป็น Transformer เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละ Beast นะครับอันนี้ Beast นี่หน้าปก Beast War อันนี้ไม่ตรงปกแล้วนะครับผมก็ชื่อเรื่องนะครับจริงๆแล้วเขามาจากเรื่อง Beast Machine ก็จะมีหุ่นหน้าปกตรงนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือรีวิวไปเมื่อคลิปก่อนนู้นนะครับส่วนตัวแมลงยังไม่เคยรีวิวตัวนี้ก็จะเป็นแพ็คอันนี้นี่เขียนว่า Five Year ก็ 5 ปี มันไม่ใช่ว่าหุ่น 5 ปีนะครับแต่ว่าน่าจะหมายถึงว่าเหมาะสมสำหรับเด็กอายุ 5 ขวบขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมนี่อันนี้คราวที่แล้วนะก็รีวิวตัวนี้ไปก็เป็นไปตามปกอันนี้นะครับผมฮะตรงเลยแต่ว่าอันนี้เป็นของแท้นะครับผมนี่ของแท้นะครับก็เป็นของนะฮะ Hasbro นะครับผมของแท้นะครับผมส่วนตัวนี้เป็นของก๊อปอันนี้เขียนว่าSpecial Machine แค่นี้เองนะครับนี่หุ่นแปดนะสวยงามสะใจนะฮะก็แปลงร่างเลย5รูปแบบเดี๋ยวครั้งนี้เรามาดูหุ่นตัวนี้กันครับผมอ่ะต่อไปเรามาดูน่องหน้าปกตรงนี้กันต่อดูครับผมนี่ก็เป็น Beast War ไม่ใช่นะครับ Race Car Model อ่ะ ก็เป็นสไตล์รถซิ่งรถแข่งนะ F1 F1 อย่างเงี้ยฮะแปลกดีนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็มีลูกกระสุนรู้สึกจะเป็นอะไรเงี้ยเหลืองๆอันนี้สีในรูปตรงนี้เป็นของจริงตัวนี้เป็นสีที่ว่าเป็นของก๊อปมันก็เลยไม่เหมือนกันมีโลโก้แปลกๆนะครับ Robot Vehicle ก็เป็นร่างของหุ่นยานพาหนะนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับโหมดนะฮะ Robot Mode นะครับผม Robot Model นะครับผมก็แค่นี้เองด้านหลังนะครับก็จะมีเขียนว่า Beast War เหมือนกันนะครับผมนี่ก็เป็นแค่นี้แล้วก็มีวิธีการแปลงร่างของหุ่นตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับพิมพ์สีก็ไม่ค่อยชัดนะครับผมอันนี้จะเป็นตัวที่2และนี่เป็นตัวที่3ตัวนี้เล่นไปแล้วนะครับท่านใดยังไม่ชมคลิปตัวนี้นะครับผม ลองไปดูในช่อง Toys and Candy นะครับผมก็แปลงร่างไปตามจินตนาการสนุกมากเลยนะครับหุ่นตัวนี้นะครับผม Made in China เหมือนเดิมครับของก๊อป knock off หรือว่าของแท้ส่วนใหญ่ก็มาจาก Made in China หมดแล้วครับผมอันนี้แพ็คเก่าเก็บเหลืองอ๋อยยังไม่ได้มีการตัดแพ็คแกะแพ็คใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็มาเก็บอย่างเงี้ยผมชอบเก็บไว้เก่าๆแล้วก็ เป็น10 ปี 20 ปีมาเล่นมันก็เพลินดีนะครับวัดขนาดแพ็คให้ดูสักหน่อยนะครับผม บางทีก็ไม่มีเวลาเล่นอยู่ที่ประมาณสัก17เซน17เซนครึ่งนะครับความสูงของแพ็คนะครับความสูงของแพ็คก็อยู่ที่ประมาณสัก28เซน27เซนครึ่งนะครับผมขนาดนี้นะครับ27 28นะครับผมตรงนี้แพ็คก็อยู่ที่ประมาณสัก6เซนนะครับผม6เซนนะครับก็เป็นไปตามเนี่ยนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาแกะแพ็คดูกันอยู่ครับว่าข้างในจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมอ่ะนี่ก็ตัดเลยนะครับมีแพ็คไม่ได้ตัดเลยนะครับผมความจริงก็เสียดายนะตรงนี้มีเขียนว่า Transformer นี่โอเคตัดแพ็คกันเลยดีกว่านะฮะ ไม่เล่นก็ไม่รู้ นะ อย่างนี้แล้วครับผม ตัดออกมาเลยปืดนะครับ unboxing ก็ต้องสไตล์แบบนี้นะครับแกะสดๆรีวิวกันให้เห็นเลยว่าแบบเป็นจะไปเลยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม ออกมาเป็นแบบไหนยังไงแพ็คเหลืองอ๋อยนะครับผมแต่ว่าโอ้โหข้างในเขายังขาวจั่วอยู่เลยนะครับผมนี่ฮะ แพ็คนี่เหลืองนะครับผมแต่ข้างในนี่ยังขาวจั่วเลยหุ่นนี่ก็ใหม่กิ๊กเลยนะครับผมอ่ะลองมาดูดิว่าเขาจะเปิดเป็นแบบไหนนะครับผมนี่กลายว่าเป็นจริงๆแล้วตรงหน้าปกเนี่ยเขาเป็นสีเขียวนะครับผมสีเขียวออกเขียวๆนี่เป็นสีน้ำเงินก็ไม่แน่ใจว่าของแท้เป็นสีอะไรแน่นี่เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็มีการทำสกรีนสวยมากครับผมนี่ RT นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆลูกกระสุนนะครับผมน่าจะเป็นลูกกระสุนนะครับนี่แบบนี้ได้สวยมากครับผมด้านล่างไม่มีเลยครับผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นโลโก้นะครับผมของฝ่ายไม่ใช่ของฝ่าย Decepticon อย่างเงี้ยครับผมน่าจะเป็นผู้ร้ายมากกว่าตัวนี้นะครับผมหรือไม่ถ้าเป็นฝ่ายพระเอกก็เป็นฝ่ายออโตบอกอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้เป็นกลมๆเฉยๆสีส้มนะครับผมอ่ะวัดขนาดให้ดูสักนิดนะครับว่าขนาดไหนนะครับผมอยู่ที่ถ้าเอาตรงนี้นะ15เซน14เซนครึ่งนะครับผมเนี่ยประมาณ14เซนครึ่งความกว้างจากซ้ายไปขวาก็อยู่ที่ประมาณสัก6เซนครึ่งแบบนี้นะครับผมนี่แค่นี้เองหัวก็เป็นแบบนี้ออกมาจากรถนะครับผมก็ขยับได้นี่ขยับได้ หัวของเขาตรงนี้เป็นคล้ายๆหัวหุ่นนะฮะผมว่ามันน่าจะหมุนแบบนี้นะครับผมปุ๊บเอาปืนนี่เก็บลงได้แบบนี้ฮะและปืนก็ไม่ได้ว่าทำสีเลยนะครับแต่ว่าเขามีสีตรงนี้เฉยๆนะครับผมแค่นี้เองนะครับสวยมากๆเลยนะฮะให้ดูใกล้ๆสักนิดนะครับผม ดูใกล้ๆรายละเอียดเขาก็สวยงามดีนะครับผมก็เป็นสไตล์ของก๊อปสต็อกออฟอย่างเงี้ยก็คงจะเก็บมาหมดนะครับก็สีสันก็แปลกดีนะครับผมนี่นะครับของเล่นวินเทจนะฮะแต่ว่าสีเขาก็คงลงมาไม่เหมือนของแท้แน่นอนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นนะครับลูกเล่นเขาก็จะเป็นปืนอย่างเงี้ยฮะก็เป็นระบบการยิงไม่มีสปริงนะครับใช้การล็อกแล้วก็แบบว่าให้มันยิงออกไปแบบนี้นะครับผมก็กดเข้าไปกดตรงนี้ฮะกดด้านหลังนะครับแล้วก็ยิงนะครับผมว่ากลัวหักนะครับเพราะว่าของเก่าเก็บนะครับลองยิงดูนะครับผมได้ไหมเฮ้ยตุ้มโอ้โหก็แรงดีครับสะใจดีฮะเนี่ยเพราะนี่แกนเขาบีบเข้าไปนะครับถ้าบีบแน่นเรากดแรงๆมันก็จะออกไปนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผมแต่นี้เดี๋ยวเรามาดูการแปลงร่างกันดีกว่าครับผมว่าร่างรถมีแค่นี้เองนะครับผมการแปลงร่างนะครับด้านหลังแพ็คเขาก็คงจะไม่ได้บอกอะไรมากนะครับผมก็มีวิธีการแปลงร่างอยู่ที่มัน6ขั้นตอนนะครับก็เป็นลักษณะของเบสิกนะครับผมถ้าเกิดว่าดูอย่างเงี้ยงงไม่รู้อะไรแบบไหนยังไงครับพับนู่นพับนี่อย่างเงี้ยครับบางทีงงนะครับผมงั้นผมก็ต้องลองแปลงร่างไปตามเรียกว่าเท่าที่เราเล่นได้นะครับผมจะเป็นแบบไหนนะครับผมอันแรกนะครับผมว่าเอาตรงนี้ออกก่อนนะครับผมปื๊บฮะนี่หัวหมุนได้นะครับผมปืนนี่กระดกได้พับไปพับมาอย่างนี้ได้นะครับผมอ่ะนี้เราก็ปึ๊บอ่ะแต่แล้วตรงนี้ออกนะครับผมอันนี้มันจะมีตัวล็อกตรงนี้อยู่2ตัวนะครับผมก็เป็นตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะก็เราก็ดึงล็อกออกนะครับผมดึงล็อกตรงนี้ออกบึงปุ๊บออกนะฮะแล้วคนนี้เขาจะเป็นแกนขา2อันนะครับผมแล้วก็พับลงมาปุ๊บอย่างไงนี่ก็เป็นขาแล้วครับผมนี่เราก็ยืดตรงนี้ขึ้นออกไปปุ๊บฮะนี่ก็ปุ๊บเป็นขาแบบนี้แล้วก็พับหมุนตรงนี้ลงมารู้สึกว่าตรงนี้ อย่างว่าของก๊อปสน็อกออมนะครับจะหลวมๆหน่อยนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาแก้หลวมซ้ำเอาครับผมเนี่ยตอนบิดก็ต้องเล่นของเก่านะครับยิ่งเป็นของจีนต้องระวังมากๆเลยนะครับผมอาจจะหักได้ทุกเมื่อนะครับผมอ่ะแต่นี้ก็เป็นช่วง เท้านะครับผมอันนี้เป็นขานะครับเท้าก็ดึงมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็พับเข้าไปฮะก็เสร็จตรงนี้มีลูกล้อนะครับลูกล้อหมุนได้นะครับผมลูกล้อหมุนได้นะครับผมเนี่ยครับดึงมาแล้วก็พับเข้าไปแป๊บ นี่เราก็ได้ขาแล้วครับผมนี่นะยืนแบบนี้ นี่ก็เป็นแขนแล้วก็เยื่องมาตรงนี้จะมีตัวล็อกนะครับแกะออกมาอย่างนี้ฮะไม่ให้ล็อกนะครับปึ๊บกลางมาโอ้โหไม่ยากนะครับผมปึ๊บเพราะเป็นงานลักษณะของ basic card นะครับผมนี่ก็จะได้ช่วง ระหว่างตัวฮะแล้วก็ขานะครับผมส่วนหัวตรงนี้นะครับผมฮะก็จะมีระบบล็อกตรงนี้นะครับพับตรงนี้ขึ้นไปปึ๊บฮะแล้วก็เอานี้ปึ๊บติดเข้าไปตัวนี้ก็พับลงแค่นี้เองเฉยจบเรียบร้อยแล้วครับง่ายมากเลยครับ basic card นะโอ้โหหล่อเท่ดีเหมือนกันนะครับลองเปรียบเทียบนะครับผมลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างของแท้กับของก๊อปนะครับผมตรงนี้หัวเขาเอาลงเป็นปืนได้เห็นไหมฮะเข้าท่านะครับผมว่าตัวนี้หน้าตาเขาหล่อเท่นะครับแต่ว่าคงจะเหมาะกับการมาลงสีมากกว่านะครับถ้าเราทำสีสันให้เขาสวยขึ้นเนี่ยมันก็จะสวยขึ้นนะครับผมนะฮะนี่อย่างว่าของจีนก็จะเป็นแบบนี้เอง ผมว่ารายละเอียดเขาดีนะครับผมแต่ว่าเรื่องสีสันเราจะต้องมาดัดแปลงเองบ้างนะครับผมธรรมดานะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วครับ ซื้อมาตัวเท่าไหร่นะครับ ก็คิดว่าตัวก็คงไม่ถึง100แล้วครับ สมัยก่อนก็คง40-50 บาทอะไรทำนองเนี้ยนะฮะด้านหลังก็ประมาณเนี้ยนะครับผม ไม่มีอะไรครับ ขานี่ก็พับได้ตามปกตินะครับ เพราะเป็น ball joint หมดนะครับผมมือนี่ก็เป็น ball joint หมดนะครับ พับได้อาวุธก็ยิงนะเมื่อกี้ก็ลองยิงให้ดูแล้วครับผม เรียบร้อยนะครับผม หุ่นแปลกๆสไตล์วินเทจนะครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูได้ชมของเล่นแปลกๆของก๊อปน็อกออฟจากจีนนะครับและได้ดูแพ็คแปลกๆนะครับ Beast War แต่ไม่ใช่อันนี้เป็น Beast Machine นะครับผมนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอ่ะสวยจริงๆเลยนะฮะต้องมาลงสีหน่อยก็โอเคอยู่นะครับผมมือก็ดัดได้เอาตามใจเราชอบแล้วกันนะครับผมเพราะหุ่นพวกนี้เขาทำให้เราเล่นอยู่แล้วนะครับเราก็เล่นไปตามใจเราชอบนะครับ ลองแรงนิดหน่อยเดี๋ยวเอาน้ำยาแก้หลวมใส่ก็จบครับผมเอาแล้วครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยิงกระสุนก่อนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ออกเอาใหม่ครั้งเฮ้ย โอ้ไม่ออกครั้งนี้ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพุ่มตายเรียบร้อย นะฮะของเล่นก็ต้องมาเล่นให้มันสนุกสนุกปุ๊บเรียบร้อยเอ้ยสู้กันเลย เอ้ย อ้ายเงียบ